ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาให้การต้อนรับ นายทศพล เวณุโกเศศ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ลงพื้นที่เยือนวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ให้กำลังใจคณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมเยี่ยมชมห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญภายในสถานศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จัดโครงการวิจัยเรื่อง การจัดการข้อมูล ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวจีน ในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ทั้งนี้เพื่อศึกษาและจัดทำข้อมูลประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวจีนในจังหวัดอุบลราชธานี ในรูปแบบจดหมายเหตุดิจิทัล วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ร่วมให้การต้อนรับคุณหญิงกัลยา โสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และว่าที่ร้อยตรีธนุช วงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในโอกาสที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมการประชุมวิชาการ องค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติ ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโส จังหวัดยโส นายแพทย์กิตติศักดิ์ ฐานวิเศษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ และคณะผู้บริหารของโรงพยาบาล ในการเดินทางมาร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือทางการวิชาการ MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยบันทึกความร่วมมือทางวิชาการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแหล่งฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพทางเภสัชศาสตร์ที่มีคุณภาพ นายชลธี ยันตง มอบหมายให้นายสมเจตน์ เต็งมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานและเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อความใจความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่าง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ราชอาณาจักรไทย
นายชัยวัฒน์ ศิริรุ่งพันธ์ รองผู้จัดการการบริหารลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี นำผู้บริหารพนักงานและผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมกิจกรรมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงาน กศน.จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุมรับฟังความเห็นกรอบแนวทางประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการอาชีวศึกษาและกศน.ครั้งที่ 4 สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา นายธีรพุทธ คานทอง เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานตามนโยบาย และโครงการต่างๆ นางสาวพิทยา ชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ทำภารกิจช่วงเช้าตรู่ของวัน เข้าเก็บกวาดทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่บริเวณจัดงานถนนคนเดินริมมูล เพื่อความสะอาดสวยงามและคืนพื้นที่ให้ประชาชน ขอเชิญผู้สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนประจำปี 2566 ทุนละ 1,000 บาท โดยจะมีพิธีมอบทุนการศึกษาในวันที่ 3 มีนาคม 2566 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนประชาเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี